มาทำความรู้จักกับ DOCTORFATE มหาจอมเวทแห่งจักรวาล DC กันครับ เรียกได้ว่าว้าวเลยนะครับสำหรับ DOCTORFATE ที่รับบทโดย Pierce Brosnan หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามเจมส์บอนด์คนเก่านั่นเองนะครับ นี่นะครับเขาจะมาปรากฏตัวครั้งแรกใน BlackAdam ตัวละครนี้นะครับจัดว่าเป็นตัวละครที่เก่าแก่ที่สุดของ DC เลยนะครับผมเขาเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกบนหน้า comic นะครับในปี 1940 และตัวตนของเขาจริงๆแล้วนะครับก็คือเคนเนลสันครับทุกคน โดยเขานะครับได้รับพลังมาจากเทพเจ้าอันเก่าแก่นะครับนามว่านาบูนั่นเองครับทุกคน โดยที่เคนเนลสันนะครับได้รับข้อเสนอในการมีชีวิตรอดจากการถูกพีระมิดถล่มทับแลกกับที่เขาเนี่ยจะต้องสวมหมวกโลหะศักดิ์สิทธิ์แห่งนาบู และสืบทอดตำแหน่ง Agent of Order ภายใต้นามว่า Dr. Fate และคอยรับใช้เหล่าเทพเจ้าเรื่อยมาครับทุกคน โดยหมวกโลหะศักดิ์สิทธิ์แห่งนาบูเนี่ยแหละครับทุกคน คือสิ่งที่รวบรวมพลังเวททั่วทุกรูปแบบในจักรวาลที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้เวทมนต์ได้ทุกรูปแบบได้ดั่งใจครับ อาทิเช่น การบิดเบือนและสามารถเดินทางข้ามมิติได้ การไล่เวทจู่โจมต่างๆ และที่สำคัญนะครับการสวมหมวกนี้เนี่ยนะครับยังทำให้เขาเป็นอมตะ และสามารถควบคุมความเป็นความตายได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกครับผม เรียกได้ว่างานนี้นะครับหากมาเวลเนี่ยมีด็อกเตอร์สเตรนจ์ฝั่ง DC ก็มี DOCTORFATE เนี่ยแหละครับที่พร้อมจะไล่เวทจู่โจมโต้กลับไปทางฝั่งมาเวลเช่นกันครับ